อี พี ที่สามสิบเอ็ด ครับ มาดูเต็มอยู่ เต็มจ้ะ กดไม่ได้จ้ะ โอ้เมื่อกี้เราแพ้เขาอะ โอ้โหเมื่อกี้เราแพ้เขาอะผมขอไปแก้มือหน่อยได้ไหม ผมไม่ไหวละ ผมคาใจว่ะ อะไรวันเนี้ย ตายได้อย่างไร ผมคาใจมากเลย นิดเดียวไม่ให้ผมไง ผมต้องเอาแบทบอมเข้ามาละ ถ้าผมเอาแบทบอมเข้ามานะ อ้า เราเจอผู้อาจจะ ความโชคดีต้องเป็นของเรานะจ๊ะ กลุ่มลัทธิใช่ไหม เมื่อกี้ได้เลย เดี๋ยวเจอเรา เราเจอนายแน่นอน กลุ่มลัทธิ อยู่ไงเนี่ยกลุ่มลัทธิ หาก่อน อยู่ไกลจังเลย วิ่งช้าอยู่ มาเลย กลุ่มลัทธิ มาไปก่อนครับ นี่นะ แบทบอม นี่นะ บอกเลยมีแบทบอมช่วยยังไงผมก็รอดตาย ไม่มีเจ็บ นี่นะ ดู โอ้โห กัดทีร้อยสี่สิบห้า ผมบอกเลยมีเจ็บ ผมบอกแล้ว นี่แน่ อืม ตีโคตรแรง อืม เอาแบทบอมใส่เข้าไปครับ เมื่อกี้คนนี้แหละทำผมแสบมาก ทั้งหนู ดูดิตีผมยังแรง ตีผมเป็นร้อย ทั้งหนู บอกให้ผมหน่อยนะ อืม อืม นั่งหนูอย่านะ เออ เอากระเทียมได้อยู่อย่างอื่นไม่เอา ไม่ไหว เป็นถามแล้วเรียบร้อย บอกแล้วผมแก้มือครับ ผมโมโหสู้ไม่ได้เนี่ย ร้อน หัวร้อนละ โอเค อู้ ได้ดาบ พันหก ก็โอ โอเคนะ ดีนะ แต่สู้ดาบเลือดออกไม่ได้หรอก ดาบเลือดออกผมดีกว่า เรียบร้อยจ้า เลือดนะครับ อย่าลืมเลือดนะจ๊ะ เลือด มันคืออะไร ปีศาจที่ไม่เป็นที่ต้องการเนี่ย แล้วคนนี้ไหม เดี๋ยวขอดูภารกิจแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ปีศาจที่ไม่เป็นที่ต้องการ อ๋อ พ่อค้าขายยาคนนี้ นี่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  คนเนี้ย เท่ๆแต่งตัวหล่อๆคนนี้เนี่ย นี่ ถามมันยา ใช่ยานี้เปล่าที่มันเอามาขายเขาอะ ใช่ มันบอกใช่ เสร็จแล้วยังไง วาร์ปสิครับผม ไปที่ East Heaven นะครับ เราขี้เกียจวิ่ง ปูอัดผมเสร็จยังไง ปูอัด ปูอัด เควสปูอัดผมแล้วอีกหนึ่งอันเอง เดี๋ยวขายของก่อน นะครับ ขายของก่อน วิ่งผ่านร้านขายอย่างเดียว เพราะถ้าเกิดมันเต็มแล้วมันจะลำบากนะ ถ้าเราต้องเอาของเราออกลำบากจะได้ไม่ดีนะ นี่ปูอัดสุดท้ายเจอแล้ว โอเคจ้าเอ เรียบร้อยส่ง quest ปูอัดกันจ้า ครับเป็น quest ปูอัด วิ่งไปส่ง quest ผู้อัด เรียบร้อยวูดแปดร้อยเลย level up แล้วนะจ๊ะ อัพยาวๆเลยจ้าอันนี้ก็อัพไปที่ sharpen นะครับผม sharpen เนี่ยรับอาวุธให้โหด ให้โหดไปเลยนะครับ ต่อมาลงไปที่ origin เลยนะครับผม อืมไม้คันเบ็ดแล้วก็ยังไม่ได้ไปส่ง quest แต่เราวิ่งไปก็ไปส่ง แล้วก็เลยไปส่งที่ไม้คันเบ็ดด้วย เนาะ คนนี้ป่ะคุยกับคนนี้โอเค อืม อืมฮึอืมฮึ อืม เดี๋ยวเราเลยลงไปเลยก็ได้ จะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆสามารถ ปรับความเร็วได้นะครับ เพราะว่าวิ่งอย่างเดียว ใกล้ถึงแล้ว นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายถึงแล้วครับไปส่งคันเบ็ดก่อนแล้วมันหาว่าเราขโมยเบ็ดมันอะลองคิดดูดิเราไปเอามาให้มันแท้ๆนะ ทำไมมันเป็นคนอย่างนี้เนี่ย เบ็ดของ เนี่ยมันบอกคันเบ็ดที่น่าสงสัยของข้า ข้าพบเบ็ดของเจ้าแล้ว เจ้าพบแล้วขอบคุณมากในที่สุดข้าก็สามารถกลับไปตกปลาได้สักทีโอเค ปีศาจที่ไม่เป็นที่ต้องการ มันคืออะไรปีศาจที่ไม่เป็นที่ต้องการ สุสานบูทัน ดูดิ quest ซ้อน quest เนี่ย ไปที่สุสานบูทันก่อนครับ ตรงไหนตรงเนี้ย มันจะมี ผู้ท้ายปริศนา ผู้ท้ายปริศนาที่ผมบอกว่ามีห้าคนน่ะที่เราจะไปหาบูทันปริศนาคนนี้แหละนี่จะเอ๋ นี่ปริศนาลึกลับอยู่ตรงนี้นะ มันเจ้ายอมรับความท้าทายจากข้าไม่ใช่โอเคเขาบอกตลาดที่ขายสินค้ายาก ที่ขายสินค้าหายากมีชื่อว่าอะไร สินค้าหายาก ผมไม่ได้ตอบนานนะ คามินการ์ดมาร์เก็ต อามาเก็ตบูธแลนด์ บูธแลนด์ตลาดบูธแลนด์เวสบูธบูธแลนด์เนาะตลาดบูธแลนด์โอเค ถูกต้องนะครับ ปีศาจที่ไม่เป็นที่ต้องการ อ๋อเข้าใจละนี่ไงมันให้เรามากำจัดปีศาจ โหดนะปีศาจพวกเนี้ย เดี๋ยวมาลองเลือดกันดีกว่านี่ ลองเลือดกันผมยังไม่มีโอกาสได้ใช้ดาบผมเลยนะผมอยากจะรู้ว่าดาบผมมันฟันทีหนึ่งอะถ้าครบร้อยมันจะจะโหดแค่ไหน ไม่มีโอกาสได้ใช้ตรงนี้ใช้ได้ยัง เดี๋ยวลองใช้ดูดิ ยี่สิบสี่โอ้โหดอทพวกนี้ก็ ห้าสิบสอง มาดูกันว่าเท่าไหร่ สามร้อยเจ็ดสิบ อืม พิษด้ำสามร้อยถูกคุ้มอ่ะ ผมบอกเลยคุ้ม สามร้อยเจ็ดสิบเนี่ยคุ้มเลยนะ สบายเลย สบายตัวเลยผมอะ สามร้อยเจ็ดสิบนะ เดี๋ยวอบยาก่อนครับ ปีศาจที่เป็นที่ต้องการมันจะมีทั้งหมดสามตัวนะ ที่เราต้องไปฆ่ามันนะ เป็นตัวยิงไกลทั้งนั้นนะ แพ้ตัวยิงไกลนะ ดีที่มีโล่ มีอีกตัวหนึ่งไป สู้ แต่มันให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะ เควสพวกเนี้ย ยิงเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา บอลไฟอย่างเดียว ทีเดียวก็สามร้อยแล้ว สามร้อยแล้ว สามร้อย เรียบร้อย ตาย